พวกเขาส่งตังเราต้องมานเอาไปทั่วร์งยันกันตอนรับเวลาแสนอาทิตเวียนผ่านอาณาจักรน้ำสะท้อนไปดังตลอนสวรรค์ใสเขาจนผูกพันกับแผ่นเช่นเก้านี้ตอนไม่ยิ้มมงเที่ยวตึกเราใจเมื่อไม่รอคืออบกันท้องแมาพมอก,กันสงซึหางหุ่ยน้ำใสเบาคอยลอดไปบว้วนไว้ทุกอย่างในแม่ตัวใครคือความฮักที่เปลือไป ตกอไปลงมาเชียงดังคือเพียงเพ่งข่าววนไปเราทำมาสั่งามไล่เพียงเห็นใจในทุกมือคำให้เคยเชียนเพลงนี้ออกมาดายใจฮัฟตันก่อนอบในความงามที่แผ่กันอยู่ปักแทบ้อยเล่านี้เพื่อนนาวลมร้อนกินเอยหอมไว้บางใจติดเลยนิ่งลินไตเงาไม่ได้ยิ่งเสียงกัรก็คงการสิ่งกัดกิน คือเสียงเฮีดใจให้ขค้นหาวันเก่านีแม่นเป็นยาวในซาี่ใจคอยบออา,อาเหลือเด <Dead S 1> ็ดตกยามเล่นสว่างมาลงทงใกล้ของงามอยู่คููดินเธออย่าให้ไป็นตามเวลาใจเคยเชื่อแค่นี้แค่ผ่านจนหักวิสุขสดยางแธ้ในแผ่นดินล น้ำใสบ่ค่อยละไปโบวันวายทุกอย่างในบ้านก็เคยคือความฮักที่บ่ลืมไปโลกความสัมัสเงาต่ำมานเข้าไปทัวความยันเดิตอนฮักวละแซนจิตเวียนผ่านหังให้ค่อยเชียนเพลงนี้ออกมากระใจฮักตนกอนกานำให้ความงามที่แพกกรรอย่บัจะน้อยจะบ่ม <c oughs> ไม้องเทียวปักนใจเมื่อไหละขึ้นอตั้งมาอมอมาพักยังงห คลายคือความฮักที่เผลอไปน้ำตกไหลลงม,มาชงเชียงดังคือเพียงถึงความไปเราทำมาศาสงามไร่พิมแพ่งใจในทุกมือคำให้ใครเขียนเพลงนี้ออกมาด้วยใจฮักบ้านเก่านำในความงามที่แผ่กรรมอยู่ประเท็ดน้อยเหล่านี้คืนหนาวัดลลหลมรอนเก็บใจหอมไว้บางใจเกิดต้อยมิ้งเลนไปนองไม่ได้เงียบเสียงกันกโกโคก้า ็คือเสียงียใจให้เคินหาบันเก่านี้มันเป็นเงาที่ซาชิดใจคอยบอกอาจเลือแต่กแ,แล้วอตวอหน้เสีงยง k ็คงหตายยกก็ิงว่าตั้งบ,บันก็เีใจให้เคินหาวันเก่านี้มันเป็นเงาที่ซิใจคอยบอกอาจเลือ